ของที่เราสั่งได้มาครบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำตกนะคะ เนื้อเยอะมากทุกคนก็จะมีแบบเนื้อเปื่อยแล้วก็ หมูเนื้อชิ้นนะคะ ที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีนี่เลย ผ้าขี้ริ้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นเกาเหลานะคะ นี่เลย กับข้าวเปล่าเอ้ยมีพริกจีด้วย วิธีกินเกาเหลาของหยินนะคะ จะแปลกจากชาวบ้านเขาหน่อยนะคะ ก็คือแบบ ใส่ข้าวลงไปเลย มีใครเคยกินแบบนี้ไหม <laughs> กินแบบข้าวคลุกอะข้าวคลุกเกาเหลาแบบนี้ค่ะ อร่อยนะ สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่วัดศรีคุณเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ทุกคนค่ะวัดนี้นะคะจะอยู่ที่อำเภอเมืองจ้ะหรือว่าชาวอุดรนะคะ จะเรียกว่าวัดบ้านเราค่ะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อยู่แถวแถววัดนี่แหละค่ะทุกคนค่ะถ้าสมมุติว่าเราขี่มาทางบ้านเหล่านะคะ ทางหน้าวัดเนี่ยจะมีซอยซ้ายมือเล็กๆค่ะ ทุกคนเลี้ยวเข้าไปในซอยเลยนะคะ ประมาณ 50 เมตรจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายสะอาดค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยมากๆเลยจ้า เดี๋ยวทุกคนตามหยินมานะคะ จะพาไปกินกันค่ะ
เขาเลือกขายเขาเป็นของคนละ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเข้ามาข้างวัดนะคะพี่เนาะเลี้ยวซ้ายขี่เข้ามาประมาณ 50 เมตรนะคะ จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าเป็นร้านที่ลึกลับมากๆเลย อันนี้ก็คือเราตามรีวิวมานะคะ ทุกคนค่ะเขาบอกน่ากินมากค่ะที่นี่นะคะ ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหมจ๊ะตามชื่อเลยค่ะ ทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แล้วก็มีเส้นหลากหลายก็เป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่มีขาววุ้นเส้นค่ะ แล้วก็น้ำก็จะมีน้ำตกน้ำใสนะคะ ทุกคนจ้ะนี่เลยค่ะ อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงจ๊ะพี่ขา
เปิด 11:30ครับ
เปิด 11:30
10:30
10:30คือเปลี่ยนเวลาใหม่เหรอคะเห็นป้ายบอกว่าเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม อ๋อป้ายเก่านะคะ ป้ายใหม่
ยังไม่ได้ทำใหม่
เวลาใหม่ก็คือเปิด 10 โมงครึ่งถึงบ่าย 3ก็หมดแล้วนะคะ จากปกติเนี่ยปิด 2 ทุ่มนะคะ อันนี้ก็คือขายดีก็เลยหมดเร็ว ปิดเร็วใช่ไหมคะนี่ อันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ พี่อยู่ในซอยนี้ก็คือแบบมีลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
มีค่ะมีลูกค้าประจำ แล้วก็ขายในแอป
อันนี้ ขายในแอปด้วย ที่นี่มีแอปด้วยนะ สั่งผ่านแอปด้วยนะคะทุกคนค่ะ มี Grab Food มี Shopee แล้วก็ LINE MAN เหรอคะ มี LINE MAN 3 อย่างนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ 50 บาท แล้วก็มี 60 บาท 70 บาทค่ะ เกาเหลาก็ 60 70 นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ พี่แนะนำหน่อยได้ไหมคะ ว่าเราจะควรกินเป็นแบบไหนแบบเนื้อเอารวมได้ไหมคะ
รวมครับเส้นเล็กรวม
เส้นเล็กรวมน้ำตกค่ะ ให้หนู
ร้อนหน่อยนะคะ
นี่เปิดขายมานานหรือยังคะพี่
กี่ปี3 หรือ 4 ปี
อ๋อ 3-4 ปี
4-5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าเคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะแบบว่านายสะอาดนายสะอาด
ครับผม
ตอนแรกเปิด แกนเฮาส์ตรงข้ามอยู่นี่ แล้วก็ไปอยู่ยูดี
ลูกไม่เป็นไรนะ
แล้วก็ช่วงโควิดก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
น้ำใสน้ำตก
กลับบ้านกันเถอะรีบๆขึ้นรถมาได้แล้วลูก
น้ำตกค่ะพี่ นี่ ชามใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็หมูได้เยอะ เอ้ยไม่ใช่เนื้อสิ เนื้อได้เยอะมากเลยอ่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบลูกชิ้น เอาเพิ่มเป็นเกาเหลานะคะ พี่เกาเหลารวมน้ำตกค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่าจานหนึ่งค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ของที่เราสั่งได้มาครบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำตกนะคะ เนื้อเยอะมากทุกคนก็จะมีแบบเนื้อเปื่อย แล้วก็ หมูเนื้อชิ้นนะคะ ที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีนี่เลย ผ้าขี้ริ้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นเกาเหลานะคะ นี่เลย กับข้าวเปล่าเอ้ยมีพริกจี่ด้วย นี่พริกจี่จะจิ้มกับกะปิจะอร่อยมากๆเลยกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย อุ้ย <laughs> นึกโอ้โห ใส่พริกเยอะมาก น้ำส้มเขาจะเป็นแบบน้ำส้มแบบเนี้ย ไม่ใช่แบบน้ำส้มสายชูแบบใสๆอ่ะ น้ำส้มพริกบด ก๋วยเตี๋ยวถ้าจะให้อร่อยนะคะ จะต้องใส่นี่เลยจ้าซอสพริกค่ะ ทุกคนใส่เยอะเยอะก็อร่อยนะคะทำให้น้ำเข้มข้นนะ นี่เลย แล้วก็ใส่น้ำปลาจี๊ดนึงพอ นี่ โอ้อากาศแบบว่า <laughs> อากาศก็ร้อน แต่ว่ากินแบบก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแบบสะใจดีนะ นี่ ลืมบอกไปนะคะที่ร้านนะคะ ทุกคนค่ะจะไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดทุกวันนะ มาลองกินได้นะคะ ทุกคนค่ะ ร้านเนี่ยจะเข้า หน้าวัดศรีคุณเมืองหรือว่าวัดบ้านเหล่านะคะ จะมีซอยซ้ายมือนะขี่ตรงเข้ามาประมาณ50 เมตรนะคะ ซอยจะอยู่ตรงแยกเอ้ยร้านจะอยู่ตรงแยก สามแยกเลยค่ะทุกคนนี่เลย ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายสะอาดนะคะ อร่อยมาก จริงเมื่อกี้ชิมน้ำซุปแล้วแบบมันจะออกหวานๆกินง่ายนะคะ นี่เลย อุ๊ยเมื่อกี้เผลอใส่พริกไปเยอะไป จะเผ็ดไหมเนี่ย แต่ว่ามันเป็นพริกอะ พริกขั่วป่น นี่เลยจ้า กินกับพริกจี่นะคะทุกคนจิ้มกับกะปิแบบนี้เลย จะนัวแล้วก็เผ็ดๆนิดนึง ถ้าร้านไหนไม่มีนี่คือแบบแอบผิดหวังนะ นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะต้องกินกับกะปินะคะ เส้นข้าวเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ เอาทีนี้ลองเกาเหลาปรุงเกาเหลาเลย แอบเผ็ดอยู่นะ อันนี้เราจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ เราจะ เน้นไปทางหวานนิดนึงเกาเหลา วิธีกินเกาเหลาของหยินนะคะ จะแปลกจากชาวบ้านเขาหน่อยนะคะ ก็คือแบบ ใส่ข้าวลงไปเลย มีใครเคยกินแบบนี้ไหม <laughs> กินแบบข้าวคลุกอะข้าวคลุกเกาเหลาแบบนี้ค่ะ อร่อยนะ เนี่ย แล้วมาให้มันฉ่ำๆทุกคนขายแต่เรามานั่งกินอยู่นี่ก็คือแบบ พวก LINE MAN Grab Food อะไรอะมารับของบ่อยมากเลย ก็แสดงว่าเขาขายผ่านแอปได้ขายดีนะคะ เป็นแบบนี้ดูดิ อร่อย กินก๋วยเตี๋ยวต่อ <laughs> พริกเยอะๆชอบกินเผ็ด
098ครับ
เบอร์โทรร้านนะคะ098จ้ะทุกคนค่ะ
276
276
2814
2814ค่ะทุกคนสามารถโทรมาสอบถามได้เลยว่าอาจจะมีปิดเนาะไปธุระอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโทรมาถามว่ามีโต๊ะว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถสอบถามได้นะคะที่เบอร์ให้ไปเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ หรือว่าโทรสั่งล่วงหน้าก็ได้นะเพราะว่าเขาขายดีนะร้านเนี้ย โอเคค่ะทุกคนค่ะฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายสะอาดด้วยนะคะทุกคนค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะน้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยหวานกินง่ายนะคะทุกคนลูกชิ้นเขาก็อร่อยมากเลย อันนี้เลยจ้ะ ไม่ใช่ลูกชิ้นแป้งนะเป็นลูกชิ้นแบบเนื้อแบบดีๆเลยอะ อยู่ตรง บ้านเหล่านะคะทุกคนค่ะอำเภอเมืองอุดรธานีจ้ามาอุดหนุนได้ค่ะ